รถอีแต๋นนะฮะ แก่ข้าวขึ้นมา มาดูอีแต๋นติดดั้มนะครับ ติดดั้ม ดั้มได้นะฮะ ถอยมาฮะ อีแต๋นคันนี้ฮะ มีสโลว์ด้วยนะฮะ เกียร์สโลว์ด้วย แล้วก็ดั้มได้ด้วยนะฮะ ดั้มได้ด้วย เดี๋ยวจะดั้มให้ดูนะฮะ เอาข้าวลง เนี่ย เป็นไงฮะ ลงมาแล้วนะฮะ ใส่มา 2 อุ้มนะฮะ ใส่มาประมาณ 2 อุ้มกว่านะฮะ เนี่ย สุดจัด ปลัดบอก อันนี้เป็นข้าว อันนี้เป็นตัวเอาคันดั้มลงนะฮะ เอาดั้มลง แต่ว่าคือได้เอาเชือกฮัดคักแท้นะ
เขาตะปบออกไป น็อตอันนี้มันขาดนี่
เชื่อมแล้วฮะวันนี้
เชื่อมแล้ว นี่ช่วงนี้มันขาดนี่ ช่วงไฮโลตัวนี้มันขาด ทุกคนก็บ่เชื่อม ก็เลยเอาเชือกฮัด
เออ
มาเอามาจอดไว้ เขาก็มุวิดไปเชื่อมให้นี่ เชื่อมซุมนี้ ก็เลยเอาเชือกเลยบ่แกะออกซื่อๆ นี่แหละ
เอาคาไว้หั่นละ
จังหวะของขัง
ได้จักไฮ่ละเกี่ยว
ฮะ
เกี่ยวข้าวได้จักไฮ่แล้ว
ของเพิ่น
ของเจ้าเลยอะ
ของเฮาแล้วแล้ว เดี๋ยวแต่ของตะม้วน
โอ้ นะ อันนี้เป็นเจ้าของนาเด้ครับ อยู่ซื่อๆ บ่เป็นเด้ยายนี่ จักปีแล้วก็ 70 ครับ 70 ยังกวดข้าวอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นนะ เอ้ย สุดยอดแท้เด้เพิ่นนะ แฮงเว้าลาวแฮงจั่นใส่เด้นี่ เพิ่นนะ บรรยากาศครับ ใส่แล้วเทแล้วก็เอาไปใส่ใหม่นะฮะ ใส่ใหม่ ขึ้นมาประมาณอุ้มสองอุ้มนี่แหละฮะ เมื่อกี้ สะออกครับ เอาขึ้นมาแล้วก็สิสะออก ใส่ลาน อันนี้ก็เป็นลานนะฮะ ลาน อยู่ใต้ต้นบักพร้าวนะครับ อยู่ใต้ต้นบักพร้าว เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใน EP ต่อไปครับ